สวัสดีครับ วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องไลน์แมนนะครับ คือ ไลน์แมนนะครับคอมเมนต์โพสต์มีปัญหาว่าคือ CS เป็นคนแจ้งให้ทำค่าชดเชยแบบนี้ก็คือค่าเสียเวลา พอทำตามขั้นตอน ไม่ได้คืออะไร นะครับ คือเดี๋ยวนี้ในการแจ้งค่ารอนะครับ หรือค่าเสียเวลา ออเดอร์เนี่ยยกเลิกหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแจ้งในระบบในตัวของแอปพลิเคชันเลย แต่ก่อนมาจะต้องส่งเรื่องไปนู่นนี่นั่นถูกปะอันนี้คือคำร้องไม่อนุมัติเนื่องจากตำแหน่งที่จุดรับหรือสถานะการจัดส่งไม่ตรงตามความจริง ก็งงเหมือนกันว่ามันคือยังไงเหรอ มันไม่ตามความจริง มันมีอีกหลายเคสเลยนะ ที่เป็นเคสรออาหารเกิน 45 นาทีไปแล้ว แล้วไม่ได้ ขึ้นอย่างนี้เลย ก็คือแบบตำแหน่งจุดรับไม่ตรงนู่นนี่นั่น แล้วก็ไม่ได้ค่ารอ ก็งงว่า ทำไมถึงต้อง ขนาดนั้น ซึ่งค่ารอตรงนี้ร้านค้าเป็นคนจ่ายให้กับไรเดอร์นะ รู้สึกว่าไลน์แมนจะไม่ได้เป็นคนชดเชยให้นะ ถูกไหม จริงๆแล้วอ่ะ คือ คุณวัดจากอะไรอ่ะ คุณต้องเอา GPS ร้านกับ GPS คนขับเนี่ย ให้มันตรงกลางเด๊ะๆเลยเหรอ คือเฮียวิ่งโรบินฮูดเนี่ย เกิน 40 นาทีปึ้งเนี่ย คือรอสัก 41 นาทีที่ 41 เนี่ย แล้วกดรับแล้วก็ถ่ายรูปรับของอ่ะ เงินเข้าเลย 20 บาท ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น จริงๆมันควรเป็นแบบนี้ คือมันคงไม่มีใครไปนั่งรอ 45 นาทีเพื่อเอาค่ารอหรอกครับ คุณก็ปรับค่ารอให้มันลดลงมานิดนึง อาจจะเหลือ 20 25 ให้มันดูแบบมันไม่สมควรที่จะรอ คือไม่มีใครมานั่งรอหรอกครับ มีคนแบบรับรึบส่งเลย สมมติว่า1ชั่วโมงเนี่ย60 นาทีเนี่ย ถ้าเขารับส่งเลยเนี่ยสักออเดอร์ละ 20 นาทีเนี่ย เขาจะใช้ประมาณ 3 ออเดอร์ ได้ 3 ออเดอร์ ก็คือ 20 นาที วิ่งไปรับอาหารส่งอาหาร 20 นาทีวนไปเนี่ย ชั่วโมงหนึ่ง3 ออเดอร์เข้าได้ 120 บาท สมมติว่าเขามารอ 45 นาที แล้วเขาได้ค่ารอแค่ 40 บาท บวกค่าส่งอีกประมาณสัก 39 แล้วกัน ได้แค่ 79 บาท ใครจะไปนั่งรอครับ บ้าบอปะ เสียเวลาปะ มันไม่มีใครไปนั่งรอหรอกครับ น้อยน้อยมากๆที่เขาจะทุจริต นอกจากจะบางคนอาจจะแบบรอให้ถึงนิดเดียว คือ 39 อ่ะ เป็นกูกูก็รอ ถามหน่อยเถอะ คอมเมนต์นิดนึง เป็นใครใครรอปะล่ะ ถ้าสมมติว่าได้นาทีที่ 39 หรือนาทีที่ 44 อย่างเช่นไลน์แมน 45 นาที นะครับ 44 และ เป็นใครไม่รอมั่งล่ะครับ รอมาตั้งนานแล้วอ่ะ บางร้านเนี่ยไม่มีที่นั่งรอนะเว้ย เคยไปนั่งรอพวกกูมาละ ถูกไหมเคยไปนั่งรอไหม แดดร้อนๆนะครับมีที่นั่งรอบางทีไรเดอร์แม่งเต็มไปหมดเลยเป็นสิบๆเจ้าเลยเป็นมาเข้ามาที 4-5 แอปเป็นสิบๆคนเลย มันก็ไม่มีนั่งรอในร้านหรอกครับมันต้องไปนั่งรอมอเตอร์ไซค์นั่งไปนั่งอยู่ริมถนนบ้างให้รถเฉี่ยวชนบ้างไม่มีใครไปนั่งเสี่ยงหรอกครับ ถูกไหมครับแล้วค่ารอตรงนี้ผู้คุณก็ไม่ได้จ่ายร้านค้าเป็นคนจ่ายเฮียถึงบอกไงว่าเก็บกับร้านค้าครับร้านค้าต้อง ชดเชยให้กับไรเดอร์นะครับบางร้านก็กวนประสาทก็มีเขียนบอกประมาณว่ารอไม่ได้ก็ยกเลิกเฮ้ย กูมาวิ่งรับส่งของให้ลูกค้านะเว้ยพูดพิมพ์เหมือนแบบเขียนทิ้งไว้เลยอะ รอไม่ได้ก็ยกเลิก ร้านนี้นานเอ้าเฮ้ยคุณก็มานั้นๆให้ดีดิณวันหนึ่งอะ ถ้าพวกคุณอะไม่มีพวกเราอะพวกคุณก็ไม่มีออเดอร์นะ ไม่มีใครมาซื้อหน้าร้านคุณอะ พวกคุณบางร้านเนี่ยเป็นร้านที่แบบ ต้องขายผ่าน Delivery ทั้งนั้นนะ แล้วณวันหนึ่งถ้า Delivery มัน drop ลงอะ ยอดขายคุณก็หายนะ แล้วคุณก็นั่งเรียกร้องว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ไม่ได้ออเดอร์เลย เฮียเปิดร้านกาแฟเฮียมีความหวังกับ Delivery มากเลยนะ แรกๆทำอ่ะเปิดแม่งทุกแอปเลย Grab Shopee Lineman Robinhood แต่แม่งไม่เข้าสุดท้ายแล้วเฮียก็ไม่ได้หวังเพราะ1เดือนแรกเฮียมีความหวังว่าอย่างน้อยก็คือได้ทั้งหน้าร้านแล้วก็ Delivery แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ยิงโฆษณาไป50 บาท รู้สึกว่าไม่ได้กูไม่เอาแล้วเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าการยิงโฆษณาในแต่ละแอปเนี่ยมันขึ้นเฉพาะในแอปนั้นๆมันไม่ได้ไปโผล่ในแพลตฟอร์มอื่นถูกปะ แล้วถามว่ายิงไปเพื่ออะไรอ่ะแม่งคลิกครั้งหนึ่งแม่งก็คิดตังค์กูแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ยิงถูกปะ ถึงบอกไงว่า ร้านอ่ะทุกอย่างแหละ ทุก ไรเดอร์บริษัทร้านลูกค้าเนี่ย มันพึ่งพาอาศัยกัน มันต้องเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ถูกไหมมันต้องพึ่งพาอาศัยกันไม่ต้องมีใครเอาเปรียบใครหรอก นะครับแค่ช่วยเหลือกันก็พอค่ารอบที่สมเหตุสมผล ค่ารอที่สมเหตุสมผล ไปรับ ไปส่งลูกค้าลูกค้าให้ทิปไม่ให้ไม่ว่าเพียงแค่กด5ดาวให้พวกเราก็พอ ไลน์แมนกดหน้ายิ้มให้ก็พอนะครับเวลาฝนตกไปทิปไม่ให้ไม่ว่ามาส่งช้าบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดจากที่ไรเดอร์มันเกิดจากงานพ่วงครับมันเกิดจากงาน bad ที่ลูกค้าบางคนถ้าดูโซเชียลมีเดียคุณรู้อยู่แล้วว่าที่เราประท้วงกันที่เราไปเรียกร้องกันว่าไม่เอางาน bad ไม่เอางานพ่วงเพราะอะไรเพราะมันลูกค้าไม่ได้ของช้า นะครับเพียงแค่คุณเข้าใจพวกเราก็พอ นะครับให้พวกเรา5ดาว แค่นั้นพวกเราก็ดีใจแล้วครับ แม่งให้กู4ดาวเนี่ยกูบอกเลยว่ากว่ากูจะทำให้มันได้5ดาวเนี่ย ต้องวิ่งอีกประมาณสัก200งานนะถูกปะเพราะว่าลูกค้าบางคนไม่ได้กดดาวให้มันก็ไม่ได้ถูกมาคิด ถูกไหมครับ นะครับวันนี้ครับพูดคุยกันหน่อยว่า คุณจะเอาค่ารอหรืออยากได้งานที่วิ่งอย่างต่อเนื่องลองคอมเมนต์พูดคุยมากันหน่อยละกันนะครับนาทีที่6และใครดูถึงนาทีที่6ก็ขอบคุณมากเลยละกันคอมเมนต์มาเรื่อยๆกันช่วงนี้เฮียก็เปิดร้านกาแฟนะครับพหลโยธิน 69/8 ช่วงเช้าจะมีแซนด์วิช10 บาทมีทั้งพหลโยธิน 69/8 และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวของแถวร้านเพนสีนะครับตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญ ร้านนั้นจะมีข้าวไก่ทอดด้วย30 บาทราคาประหยัดมากนะครับมีทุกเช้าร้านนั้นจะขายเริ่มต้นประมาณสัก ตี 5:30 ถึง 6 โมงเนี่ยจะเริ่มขายละไปจนถึงประมาณ 10 ถึง 11 โมง นะครับข้าวไก่ทอดหมูทอด30 บาทคุ้มมากนะครับซื้อเก็บใส่กระเป๋าไว้ไปกินระหว่างทางได้เลย นะครับยังไงก็ แวะมาซื้อกาแฟร้านเฮียก็ได้เพราะว่าเฮียจะไปส่ง ขนมปังแซนด์วิชที่ร้านนั้นก่อนแล้วก็ ค่อยมาเปิดร้านนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเวียนกันมานะครับบางคนมาแต่เช้าเฮียก็จังหวะเฮียเปิดเช้าพอดีก็ขอบคุณจริงๆนะครับน้ำใจทุกคนมากเลย นะครับแวะเวียนมาทักทายว่าเจอเฮียใน YouTube ใน TikTok หรือใน Facebook ก็บอกกันนิดนึงนะครับเฮียจะได้ มีกำลังใจว่าทำลงไปแล้วมีคนเห็น มีคนแวะเวียนมาหา นะครับมาพูดคุยกันได้ครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็น นะครับอยากให้แนะนำอะไร หรือมาแนะนำเฮียอะไร รับประทานกาแฟไปแล้วรสชาติเป็นยังไงนะครับบอกได้ครับคอมเมนต์มาเลยเฮียปรับปรุงเสมอเพราะว่ามันก็มี จังหวะที่มันผิดเพี้ยนบ้างนะครับบางครั้งขออภัย นะครับสวัสดีครับ